ค่ะต้อนรับเข้าสู่ MinervaSpiritual นะคะสำหรับ พลังงานช่วงนี้นะคะ เรามาอัปเดตเรื่องของพลังงานกันนิดนึงนะ เพราะว่าเอ่อมันเป็นช่วงที่เร่งกระบวนการการตื่น ซึ่งจริงๆปี สองพันยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ มันเป็นช่วงเร่งอยู่แล้วแหละ เพราะว่ามันเหมือนกับ เอ่อเป็นจังหวะที่ Lightworker ต้องตื่น ต้องทำงาน Twin Flame ต้องเข้าสู่กระบวนการค้นพบตัวเองอย่างแท้จริง และมันเป็นพลังงานที่เหมือนกับ เป็นเหตุปัจจัยเฉพาะ ถ้าเกิดไม่ตื่นช่วงนี้ก็ไม่รู้จะตื่นช่วงไหนละ เพราะมันเป็นช่วงที่เหมือนกับว่าเราจะต้องเข้ามาเสถียรพลังงานให้กับการเลื่อนระดับของดวงดาวอะค่ะ ดังนั้นพอพระแม่ธรณี Ascension ปั๊บ เอ่อ จิตวิญญาณที่มีพันธสัญญาทั้งหมดจะต้องตื่นนะลูก เข้าใจไหม แล้วมันเป็นช่วงที่แรงของพลังงานที่เข้ามากระแทกเนี่ยมันจะมาเป็นระลอกขึ้นเรื่อยๆนะคะ หลายครั้งจะรู้สึกเหมือนแบบมัน ผะอืดผะอมหายใจไม่ออก แล้วก็มีความรู้สึกที่เหมือนแบบว่าเออ ความ ความเป็นอดีตต่างๆอะค่ะที่เข้ามา ให้เราได้สะสางให้เราได้เคลียร์เนี่ยมันจะขุดขึ้นมาเยอะขึ้น แต่ว่าในขณะเดียวกันเนี่ยมันจะมี skill บางอย่างที่เราได้ผ่านช่วงวุ่นวายของพลังงานที่ผ่านมาเนี่ยทำให้เราเข้าใจว่าเออจริงๆแล้ว มันมี สิ่งที่มันไม่จำเป็นต้องยึด ไม่จำเป็นต้องปรุงแต่ง ไม่จำเป็นต้องเอาตัวเราเนี่ยเข้าไปเกี่ยวข้องกับพลังงานเหล่านั้นก็ได้ ดังนั้นช่วงนี้คือมันเหมือนกับต้องขย้อนของเก่าออกอะความทุกข์ความเจ็บปวดทัศนคติในการมองชีวิต แล้วปล่อยพวกนั้นออกไปได้เมื่อไหร่เนี่ยเราจะเห็นความเป็นจริงว่าเอ้ยจริงๆแล้วของที่เราเคยเก็บไว้พลังงานที่เราเคยปรุงแต่งเนี่ยมันไม่ได้จำเป็นอย่างที่เราเคยคิดเลยพอเราปล่อย สักครั้งหนึ่งอะค่ะเราก็จะเข้าใจว่าอ๋อจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นแค่ สังขารเก่าที่เราเคยปรุงเคยยึดเคยสะสมไว้แต่พอเราไม่ได้ใช้วิธีการเดิมๆในการปรุงการยึดการคิดถึงความเจ็บปวดความทุกข์การปรุงแต่งแบบเดิมๆอะค่ะ เราจะมองเห็นความเป็นจริงว่าเออจริงๆแล้วเนี่ย พลังงานพวกนั้นเนี่ย มันเกิดจากความเชื่อที่เราเคยเชื่อว่าเอ้ยการตอบโต้ตรงเนี้ยมันเป็นสิ่งที่ควรจะต้องทำแต่พอเราเข้าสู่พลังงานใหม่เนี่ย มายามันจะออกมาให้เราเห็นนะคะว่าเฮ้ยจริงๆแล้ว ของพวกนี้มันล้วนเป็นสิ่งที่ไร้สาระในโลกมนุษย์ที่เราเล่นกันอยู่จนทำให้เราอยู่ในวัฏฏะสงสารไม่จบไม่สิ้นทั้งนั้นเลย พอเราเริ่มรับพลังงานหรือว่ารับรู้ถึงคลื่นพลังงานความแตกต่างของพลังงานมากขึ้น มันก็จะเริ่มเข้าใจอย่างชัดเจนเป็นรูปธรรมในรูปแบบของประสบการณ์ตรงมากขึ้นซึ่งการรื้อบางอย่างเนี่ยมันไม่ใช่สิ่งที่เราจะสามารถใช้แค่การฟังข้อมูลจาก เอ่อ เนื้อหาที่คนอื่นเขาแบบสื่อสารมาหรือว่าสิ่งที่เราเหมือนกับปิ๊งแวบในใจเท่านั้นนะคะแต่มันต้องสัมผัสด้วยประสบการณ์ตรงดังนั้นช่วงนี้เนี่ย มันจะมีของเก่าที่หลายๆคนนะอาจจะเหมือนแบบระลึกได้หรือว่าอาจจะเจอบางอย่างที่ทำให้คุณแบบไป เปิดวาร์ปพลังงานเก่าที่มันแล้วแต่คนนะอันนี้คือ ไม่จำเป็นต้องเป็นทุกคนนะคะแต่ว่าอย่างของตัวเราเนี่ยเราเหมือนเราอยู่กับพลังงานลบในช่วงที่ผ่านมาตลอดปีสองพันยี่สิบสองช่วงตุลามาจนถึงตอนนี้เนี่ยมันเหมือนมันทำให้เราได้ skill บางอย่างที่ทำให้เราแบบ เห็นพลังงานในตัวเองขึ้นมาชัดมากว่าอันไหนคือสิ่งที่เราแบบกำลังคิดอยู่อะ ซึ่งบางครั้งเราคิดบวกแต่พลังงานเราเป็นลบนะ แล้วบางครั้งเราอยู่ในพลังงานที่ปรุงแต่งในสิ่งที่ไม่จำเป็นนะ ซึ่งมันยากมากถ้าเราจะเห็นสิ่งนี้ในตัวเองโดยที่เราไม่ได้ สัมผัสพลังงานพวกนี้ เพราะงั้นสิ่งนี้ค่ะ มันจะเริ่มมี skill ของเก่า skill แปลกๆบางอย่างที่คุณจะต้องไปประสบพบเจอ ถ้าเกิดคุณอยู่ในช่วงของการเร่งกระบวนการตื่น ไม่ว่าคุณจะเป็น Light Worker หรือ Twin Flame อะค่ะ มันจะมีบางอย่างที่เขาจะให้ skill เรามาผ่าน ผ่าน Dark Night of the Soul ผ่านช่วงเวลาที่มันแบบเหมือนมืดมากๆอะเพื่อให้เราเนี่ยกระตุ้นตัวเองเข้าสู่การกระเทาะเปลือกตัวตนที่ไม่ใช่ตัวจริง ตัวตนที่ไม่ใช่ตัวจริงคือตัวตนที่วางได้ค่ะ ตัวตนที่ไม่ต้องใช้ก็ได้ ตัวตนที่ตอบโต้ปรุงแต่งตัดสินแล้ว มันไม่มีความจำเป็นที่เราต้องไปแตะโจทย์ตรงนั้นแล้วอะเราก็สามารถวางเขาลงได้ ดังนั้นสิ่งนี้เนี่ยมันคือการแกะสิ่งที่ไม่ใช่ออกไป เพื่อให้เราเนี่ยตัวเบาวิวนะคะ เพื่อเข้าสู่พลังงานที่สูงขึ้นไปได้ ดังนั้นช่วงนี้มันจะไม่ได้มีแค่พลังงานบวกที่ลงมาเท่านั้นนะคะ จริงๆทุกคนน่าจะรู้อยู่แล้วแหละว่าเออพลังงานมันกลับขั้วไปมาตลอดเวลา กลับขั้วไปมาตั้งแต่ช่วงเข้าวันพิพากษาจนถึงทุกวันนี้ เพื่อที่จะให้เราเนี่ย ได้สลายขึ้นพลังงานลบใน ดี เอ็น เอ เหมือนเอาพิษถอนพิษอีกทีนึงอะ เมื่อไหร่ที่เราแบบรับรู้ถึงความ toxic ของพลังงาน ความแบบพุ่งพล่านของความมืดทึบ ความอึดอัด ความทรมานใจตรงนี้น่ะ เราจะรู้ว่าเอ้ยเราไม่ควรจะเข้าไปแตะมันนะ ความโกรธ ความเกลียด ความไม่ชอบใจ แตะไปอ่ะ มันเหมือนไฟเผาร่างกายสังขาร ไฟเผา ดี เอ็น เอ ทำให้พลังงานสั่นสะเทือนเราต่ำ แต่เราจะไม่รู้เรื่องพวกนี้แล้วค่ะ ถ้าเขาไม่ให้ skill ในการสัมผัสพลังงานมา และบางครั้งอ่ะ มันไม่จำเป็นที่คุณจะต้องได้ skill เดียวกันทุกคนนะ คุณจะได้วิถีทางของคุณเอง เพียงแต่คุณขอให้แบบเปิดใจอ่ะกับ สิ่งที่มันอาจจะเปลี่ยนไปในเส้นทางชีวิตของคุณไม่กลับมาเป็นมนุษย์โลกตามปกติ แต่ว่ามันจะมีบางอย่างที่ทำให้เราเข้าใจได้ว่า เอ้ย อันเนี้ยน่ะ มันเป็นสิ่งที่เราต้องรับเพื่อก้าวผ่านจุดเนี้ย เราเก็บอันเนี้ยไปเป็น skill ในการใช้เข้าสู่การตื่นรู้และการ ลับคมวิชาที่เราจะได้แบบค้นพบในตัวเองนะ ดังนั้นการแกะเปลือกตัวเองอะค่ะ คุณต้องดูแล ตัวเองให้ดีๆอะค่ะ ดูแลร่างกายสังขาร ดูแลจิตใจให้กำลังใจตัวเองแล้วรู้ว่าจักรวาลเนี่ย นำทางคุณอยู่เสมอนะ เพียงแต่ว่าเขาไม่ได้นำทางคุณผ่านแบบ มโนคติของมนุษย์น่ะ ที่บอกว่าเอ้ย ถ้าจักรวาลรักฉัน จักรวาลต้องให้แต่สิ่งดีๆ ให้แก้วแหวนเงินทอง หรืออะไรที่ทำให้ฉันมีความสุข คือมันไม่ใช่สภาวะแบบที่โลกมนุษย์เข้าใจอะ แต่เหมือน skill ที่ จักรวาลให้เราคือสอนให้เราโตเองด้วยตัวเองเป็น สอนให้เราแบบเติบโตด้วยตัวเองได้ สอนให้เราเข้าใจตัวเองมากขึ้น เข้าใจขึ้นพลังงานของตัวเองมากขึ้น เข้าใจการส่งรับพลังงานกับโลกรอบตัวมากขึ้น แล้วบางคนอาจจะไม่ใช่ skill ของพลังงาน เพราะคุณไม่ได้ทำงานที่จะต้องแบบเอาเรื่องพวกนี้มาสื่อสาร คุณอาจจะเป็น skill ของการเยียวยา อาจจะแบบ dip ขึ้นมาในจุดนั้น หรือบางคนอาจจะเป็น skill ของการแบบ ค้นพบการให้อภัยที่ลุ่มลึกและสามารถที่จะตัดบ่วงความรู้สึกที่ติดค้าง ทั้งหมดนี้เป็น skill หมดนะ อย่ามองข้าม แต่ขอให้มองให้เห็นจิตใจของคุณนะคะ ให้ลึกที่สุด ไม่ว่าจะเป็นวิธีการไหนก็ตาม ถ้าคุณเข้าถึงจิตใจตัวเองแล้วเข้าใจว่าคุณโกรธทำไม คุณเกลียดทำไม อะไรที่เป็นภาระทางจิตใจ อะไรที่คุณสามารถแกะเปลือกตัวเองแล้ววางมันลงได้ แล้วทำให้ใจคุณเบา ทำให้คุณรู้สึกเป็นอิสระ ทำให้คุณรู้สึกถึงการเป็นตัวเองอย่างแท้จริงโดยที่ไม่ได้อินกับเงื่อนไขของชาวบ้านน่ะ นั่นแหละคือ skill ทั้งหมดเลย ไม่ต้องไปหาสิ่งที่พิเศษ ไม่ต้องไปหายาน ไม่ต้องไปหาอะไรที่มันเวอร์วังอลังการ เพราะบางทีของพวกนี้ค่ะ กว่าที่เราจะใช้มันเป็นมันช้ามากเลย กว่าที่เราจะเข้าใจเรื่องพลังงานอ่ะ เหมือนอยู่กับพลังงานตรงเนี้ย แล้วเราต้องเหมือนฝึกที่จะมีจิตใจที่แบบแข็งแกร่งกับมันให้ได้ก่อนนะ ที่จะยอมรับการที่จะอยู่ร่วมกับพลังงานลบที่เราไม่ชอบให้ได้ก่อน ทั้งหมดอ่ะ มีจะต้องเห็นใจตัวเองก่อน มีถึงจะสามารถอยู่กับทุกอย่างที่เขาเข้ามา ในเส้นทางชีวิตได้ แล้วพอเราอยู่กับใจตัวเองแล้วอ่ะ เราถึงแยกได้ว่า เอ้ย สิ่งเนี้ยมันคือภาระทางจิตใจที่เราสั่นสะเทือนให้กับตัวเองอยู่ อันเนี้ยคือสิ่งที่เราไม่ต้องทำแบบเดิมก็ได้แล้วนะ เราไม่ต้องอยู่ในการตอบโต้ ไม่ต้องเกลียดคนอื่นก็ได้แล้วนะ เราไม่ต้องรู้สึกเสียเวลากับคนที่แบบไม่เห็นคุณค่าหรือไม่เข้าใจเส้นทางของเราก็ได้แล้วนะ แล้วมันจะทำให้เรารู้สึกแบบ เฮ้ยโล่งว่ะ แบบชีวิตแบบมันดีขึ้นมากเลยอ่ะ ทำไมเมื่อก่อนไม่เข้าใจสิ่งนี้ เนี่ยแหละคือเส้นทางอะทั้งหมดที่ Lightworker จะต้องแบบค้นพบในช่วงเนี้ย Twin Flame จะต้องแบบแกะเปลือกตัวเองเพื่อที่จะวาง กรอบของเงื่อนไขวิชาชีวิตอะที่คุณเคยเรียนรู้มาในมิติที่สามลง ไปสู่วิชาของจิตวิญญาณที่คุณใช้ใจในการฟังใช้ใจในการนำทาง แม้กระทั่งคนที่เป็นตัวตนอีกส่วนหนึ่งของคุณที่เป็น Twin Flame ของคุณ ก็ไม่ใช่สิ่งที่คุณจะต้องยึดถือค่ะ เพราะว่าทั้งหมดนั้นเป็นเส้นทางเพื่อให้คุณตื่นเข้าสู่พลังงานของความรักอะไรเงื่อนไข ทวินจะสะท้อนอะไรเนี่ย มันเป็นตัวตนของเขาเลย มันเป็นเส้นทางของเขา แต่เขาจะแบ่งส่วนที่จะให้ปัญญากับคุณ ในเส้นทางของเขามาให้กับคุณ ดังนั้นการที่เราไปยึดเกาะกับอะไรที่ทำให้เราเหนื่อย ให้เราหนัก ให้เรารู้สึก ดิฟกับพลังงานลบอ่ะ เราต้องแยกออกอะค่ะว่าอะไรคือเปลือก อะไรคือแก่น อะไรคือสิ่งที่สำคัญ Twin Flame คือจิตวิญญาณเดียวกัน ดังนั้นจิตของคุณน่ะ รักจิตตัวเองด้วยนะคะ แล้วพลังงานความทุกข์ความเจ็บปวดความเหนื่อยยากเนี่ย คุณจะมองออกเลยว่าอันไหนไม่จำเป็น อันไหนเป็นสิ่งที่คุณต้องทิ้งเพื่อเข้าสู่พลังงานของมิติใหม่ได้แล้ว อะไรคือสิ่งที่คุณจะต้องปล่อยวาง เพราะว่ามันไม่ใช่สิ่งที่คุณจำเป็นต้องมีตลอดทั้งชีวิตน่ะ แล้วพลังงานที่ลงมาช่วงนี้มันจะกลับไปกลับมาทั้งพลังงานลบพลังงานบวกความเหนียวนำต่างๆ เพื่อให้คุณเข้าใจว่าเอ้ยจริงๆแล้ว ไม่มีอะไรที่ยึดติดได้นะ มันเป็นสิ่งที่เปลี่ยนแปลงไปอยู่เสมอ เพียงแต่ถ้าคุณดำรงอยู่ได้ค่ะ คุณจะเข้าใจว่าการไม่ยึดไม่ทุกข์ การไม่ยึดไม่เสียเวลา การอยู่กับความเป็นจริงณปัจจุบันจะดีหรือร้ายคุณอยู่กับมันได้ แล้วพอคุณมีความเชื่อมั่นในตัวเองความแข็งแกร่ง การแกะเปลือกตัวตน การปล่อยวางอดีต การรู้ชัดในแผนการของชีวิต มันจะเกิดปัญญาขึ้นมาค่ะ เพราะงั้นเป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะคะ ช่วงนี้พลังงานอาจจะเริ่มหนักขึ้น เราก็อาจจะมีเบาบ้าง แต่เรารู้สึกได้ว่าเหมือนเขาต้องให้เราเตือนแล้วล่ะว่า เอ้ย เดี๋ยวมันจะมีแรงกระแทกของการเติบโตมากขึ้นนะ สู้ๆนะคะ สวัสดีค่ะ